สวัสดีครับผม <coughs> วันนี้มาเจอกันในคลิปของหลวงปู่ทวดปี สองพันห้าร้อยยี่สิบหก นะครับ เหรียญใต้ร่มเย็น เหรียญแจกทหารนะครับ พลโทหารเป็นผู้สร้าง ครับผม <coughs> มีพี่คนหนึ่งครับผม <coughs> เห็นคลิป ที่ผมลงเอาไว้เป็นเหรียญรุ่นนี้นะครับ แล้วพี่เขาก็ ให้ผมหาให้ วันนี้ก็ได้หามาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ สวยมาก สวยมากๆครับผม คือ <coughs> ผมขอ พูดถึงพี่เขาหน่อยนะครับ พี่ก็บอกว่าผมช่วยหาเหรียญเหรียญนี้ให้หน่อย อ่า นี่นี่คือตัวอย่างของผู้ที่อยากได้พระไปบูชาจริงๆเลยครับผมผมขอยอมรับน้ำใจพี่ของเขานะครับ พี่ก็เป็นผู้ที่อยากได้พระไปบูชาจริงๆครับผม คือพี่เมื่อเมื่อพี่เขาบอกแล้วว่า <coughs> ให้ผมช่วยหาพระให้ ผมบอกว่าได้ครับผมพี่ผมขอมัดจำสักห้าร้อยก่อนนะ อ่าก็โอนเลยทันทีเลย นี่ครับคือตัวอย่างที่ดีของผู้ที่อยากได้พระจริงๆนะครับผม แล้วผมบอกว่าเดี๋ยวประมาณ ไม่กี่วันเดี๋ยวผมหาได้แล้วผมจะทักกลับไปนะครับเนี่ยวันนี้ก็หาได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม พระแท้แน่นอนครับผม พระแท้แน่นอนนะครับ อ่า นี่นะครับ รอยบาตัดตรงนี้นะครับรอยบาตัด อ่าเห็นไหมครับ รอยบาตัด <coughs> นี่นะครับลักษณะของพระเทนะครับตัวหนังสือคมๆสวยๆครับผม ตัวหนังสือคมๆสวยๆ ทั้งหน้าและหลัง ก็เรียกว่าเหรียญบล็อกกระสาบ คือกองกระสาบ เป็นผู้ สร้างเหรียญนี้ขึ้นมาครับผมกองกระสาบเป็นผู้ผลิตเหรียญนี้ขึ้นมา เหรียญสวยมากครับผม จมูกโด่งโด่งมาก นี่ครับลักษณะของพระเท เดี๋ยวผมจะให้ดูอีกครั้งนะครับลักษณะของพระเท ดูหน้าหลวงปู่นะครับหน้าหลวงปู่ หน้าหลวงปู่ลักษณะแบบนี้ ตัวหนังสือสวยๆชัดๆครับผมตัวหนังสือสวยๆชัดๆ ทั้งหน้าทั้งหลังนะครับ ตัวยันชัดเจน หนังสือชัด นี่ก็เรียกว่าบล็อกกระสาบหูสองขีดนะครับ ตรงนี้คือหูสองขีดที่ตรงเนี้ยที่เขาเรียกว่าหูสองขีด อืม อ่า อ่าเห็นไหมครับ ตรงเนี้ยเนี่ยหนึ่งขีดสองขีดตรงเนี้ยที่เขาเรียกว่าหูสองขีดนะครับ เป็นบล็อกนิยมนะครับ ผิวรมดำเนื้อรมดำนี่เพลงครับผมผิวรมดำนี่เพลงนะครับ อ่า โอเค หนังสือสวยๆหน้าตาหลวงปู่แบบนี้ อาจารย์ทิม แบบนี้ ดูนะครับ ดูจำจำไว้ ตรงบาตัด อ่า ไม่ชัดเลยเว้ย อ้าว นี่นะครับ อ่านี่อาจารย์ทิมอยู่ตรงนี้นะครับอยู่ด้านซ้ายมือ รอยบาตัดตรงเป็นเป็นรอยขีดอยู่นะครับเนี่ย อ่าตรงนี้ครับผม ตรงนี้นะครับเห็นนะครับ เห็นนะครับ เนี่ยมีรอยขีด คลิปอ่า นี่ลักษณะของเทนะครับ แล้วก็ตรงนี้ด้วย คลิปตรงนี้นะครับเป็นขีดด้วยเนี่ยขีดตรงเนี้ยอ่า แล้วก็ตรงนี้ก็มีขีดอีกขีดนะครับอ่าเห็นไหมตรงนี้ชัดเจนเห็นไหมเส้นใหญ่เลยนี่ไงนี่ไง นี่นะครับแล้วก็นี่ครับลักษณะการตัด ตัดฉีก นะครับ นี่ของพี่เขาครับของพี่เขาอยู่ปัตตานีนะครับอยู่ปัตตานีที่สั่งให้ผมหานะครับเนี่ย พี่ก็ตั้งใจหาจริงๆครับผม ผมก็พยายามหาของสวยๆให้นะครับ หาของสวยๆมาให้วันนี้ก็เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับรอจัดส่งให้พรุ่งนี้นะครับพรุ่งนี้จัดส่งให้วันอังคารเอ้ยวันพุธนะครับ วันพุธพรุ่งนี้จัดส่งให้นะครับผม อ่าใครที่ดูคลิปนี้ก็ลองดูนะครับใครอยากได้ก็อยากจะสั่งได้นะครับ มัดจำเงินมานะครับ มัดจำเงินมาแล้วผมก็หาให้นะครับ โอเคครับผมเดี๋ยวใครอยากจะ หาเดี๋ยวผมจะวางไลน์ ไอ ดี ให้นะครับทักไลน์มาได้เลยครับผมวางไลน์ ไอ ดี ไว้ให้ โอเคครับผมสวัสดีครับ